ครับวันนี้เป็นวันที่ 31 มีนาคมนะครับ เป็นวันสิ้นเดือน พอดีมีเวลาก็มาถ่ายให้ดูถึงความคืบหน้าของ ต้นอินทผลัมนะครับ ที่ผสมไป ได้เดือนกว่าๆแล้วก็ช่อออกใหม่ก็เพิ่งผสมไปได้ สักเดือนหนึ่งนะครับ นี่เป็นพันธุ์ใบ แต่ดูลูกมันดูยาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงนะครับ1 ปี ที่ลงดิน กับ การติดลูก นะครับของพันธุ์บาฮี วันนี้ครับทางสวนอินทผลัมนาคะบุตรจะมาพูดถึงการ ปลูกอินทผลัม สำหรับท่านที่สนใจ ที่อยากจะปลูกอินทผลัมกำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะใช้ พันธุ์ที่มาจาก การเพาะเนื้อเยื่อ หรือพันธุ์ที่มาจาก การเพาะเมล็ดนะครับ ทางสวนอินทผลัมนาคะบุตรก็มี ข้อเสนอแนะหรือว่าข้อคิดให้ท่านได้ คิดนะครับว่า ท่านมีความพร้อม อย่างไรนะครับ ที่จะใช้เนื้อเยื่อหรือใช้เมล็ดนะครับ ความจริงแล้ว การที่จะปลูกเนื้อเยื่อหรือปลูกเมล็ดนั้นก็อยู่ที่ เราละครับเป็นผู้ที่จะกำหนด ถ้าท่านมีสตุ้งสตังหน่อย ก็ใช้เนื้อเยื่อนะครับซึ่งให้ผลชัดเจนนะครับว่าปลูกไปแล้วเป็นเพศเมียแน่นอน ถ้ามีสตังน้อย หรือจะเป็นการทดลองปลูก ก็ใช้แบบเมล็ด เป็นการลดต้นทุนนะครับ จะหาซื้อ ต้นที่เพาะจากเมล็ด ราคาย่อมเยา หรือว่าจะเพาะเมล็ดเองจากการซื้อเมล็ดมาเพาะ ก็ทำไม่ยากนะครับ หาวิธีการเพาะชำเมล็ดก็ไม่ยาก ใน YouTube ก็มีอยู่ หลายสวนที่แนะนำ นะครับวิธีการเพาะเมล็ด นี้ทั้งสวนอินทผลัมนาคะบุตรก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียให้ท่านได้นำไปคิด ที่จะพิจารณาว่า จะปลูกด้วยเนื้อเยื่อหรือปลูกด้วยเมล็ดกันดีนะครับ ตอนนี้จะพาไปดูนะครับ แปลงที่สวนอินทผลัมนาคะบุตร ได้ปลูกเอาไว้นะครับเมื่อ เดือนกันยาที่ผ่านมา ก็ประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาโดยมีการปลูกทั้ง เนื้อเยื่อ แล้วก็ปลูกทั้งเมล็ดพร้อมกันนะครับ ครับนี่เป็นแปลงปลูกที่ ใช้เมล็ดปลูกนะครับ จากการเพาะเมล็ด อายุได้ประมาณ 5-6 เดือน แล้วนำมาลงดินนะครับ ผ่านมาแล้วประมาณ 5 เดือนนะครับ ดูการเจริญเติบโต ก็ถือว่าใช้ได้นะครับจากเพาะเมล็ดมีใบเลี้ยงประมาณ 3-4 ใบ นะครับ แล้วก็ พามาชม ที่ปลูก โดยใช้เนื้อเยื่อ นะครับนี่เป็นเมล็ดนะครับปลูกพร้อมกัน นะครับ ถ้ามาถัดมาก็จะเป็น พันธุ์ที่มาจากการเพาะเนื้อเยื่อเป็นพันธุ์บาฮีนะครับ จะมีแคปซูล ทางสวนก็ใช้ ผ้าพลาสติกคลุมให้ผ่าน หน้าแล้งนี้ไปนะครับพอฝนตกก็จะ รื้อผ้าพลาสติกนี้ออกนะครับ6 เดือนหลังจากลงดินนะครับ ไม่ได้เพาะไม่ได้มาชำก่อนนะครับเอาออกจากแคปซูลก็ลงดินเลยนะครับ นี่ครับเพาะ เนื้อเยื่อนะครับ ต้นละ1,000 กว่าบาท นะครับก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับนี่ก็ต้นเล็กๆต้องใส่น้ำไม่ค่อยถึง นะครับ ก็การที่ เราปลูกก็ปลูกแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้ดูแลพิเศษอะไร ดูแลเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อเยื่อหรือว่าเมล็ดนะครับ ก็ปลูกผสมกันนะครับคะกัน ในพื้นที่สภาพดินเหมือนกันนะครับการดูแลเหมือนกันนะครับ ถ้าต้นที่เป็น เนื้อเยื่อก็จะมี แคปซูลที่ เพาะชำมา เสียบไปด้วยนะครับ แปลงถัดไปก็จะเป็น ปลูกจากเมล็ดนะครับ อายุของการเพาะก็ ใกล้เคียงกันนะครับ มีใบเลี้ยงประมาณ 3-4 ใบ ถ้าพูดถึงอายุ ก่อนลงดินนะครับ ที่เพาะจากเมล็ดก็จะมีอายุน้อยกว่าหน่อย เพราะว่า จากการที่เราเพาะ แล้วก็ อยู่ในถุงประมาณ 6 เดือน มีใบเลี้ยงประมาณ 3-4 ใบนะครับแล้วเราก็นำมาลงดินเลยนะครับ ซึ่งเมื่อมาเทียบกับ เนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อซึ่งอยู่ในแคปซูลก็มาประมาณ8 เดือน แต่ก็โอเคแล้วครับก็ถือว่าอายุไล่เลี่ยกันนะครับ ลงดินเมื่อ กันยาตุลานะครับปลายฝน นะครับ ลงดินพร้อมกัน โดยวิธีการขุดหลุม ของทางสวนมะขามสวนอินทผลัมนาคะบุตรนะครับ ก็จะ ใช้แมคโครน้อยขุดนะครับ ก็คิดค่าใช้จ่ายแล้วประมาณหลุมละ25 บาท 20-25 บาท ขุดตัก2 น้ำทีนะครับแมคโครตัวเล็กๆนะครับ จ้างมาเป็นรายวันนะครับ ก็ปีที่แล้วก็ปลูก เพาะเม็ดปลูกไป400 ต้น เพาะเนื้อเยื่อก็ปลูกไปประมาณ50 ต้น เปอร์เซ็นต์การตายนะครับมีเหมือนกัน 10% เพราะว่าการดูแลเราดูแลแบบว่า ทำแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง เกษตรกรทั่วไปสามารถทำได้นะครับ เราไม่ได้ดูแลมากมายอะไรนัก สภาพดินก็เห็นนี่แหละครับ สายเห็นสภาพดิน ก็เป็นดินลูกรังนะครับ แห้งๆนะครับ โดยเมื่อเราขุดหลุมโดยใช้แมคโคร ตัวน้อยขุดนะครับเราก็จะลองก้นหลุม โดยใช้ กาบมะพร้าว นะครับหากาบแข็งไม่ได้กาบอ่อนนะครับกาบอ่อนที่ ปอกออกมาจากลูกมะพร้าว ลองก้นหลุมสักประมาณ เกือบเข่งนะหรือบุ้งกีน้อยๆนะครับ เทไว้ก้นหลุมก่อน แล้วก็เอารถ ดันดิน กบลงไปพร้อมขี้หญ้านะครับ ไปทับไปชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาขี้งัว ลงไปสัก ถุงปุ๋ยหนึ่ง แล้วก็สลับด้วยการดันขี้หญ้าดันเศษดิน ลงไปเป็นชั้นๆนะครับจนเต็ม แล้วก็ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ สักเดือนหนึ่ง ให้ขี้งัวเศษดินเศษหญ้านั้นสลายตัว นะครับ แล้วก็ถึงจะ แหวกปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับหลุมที่ยังปลูกไม่เสร็จเมื่อปีกายนั้นพอดีต้นพันธุ์มันหมดนะครับ เดี๋ยวก็จะปลูก ตอนที่ฝนลงมาเนี่ยวันนี้ ก็จะดันดินลงไปกบนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราได้ปลูก ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งปลูกจากเมล็ดนะครับ 3-4 ใบเลี้ยง ปลูกเลยอัตราการตายก็ 10% นะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูแล มากมายอะไรนักนะครับ นี่จากการเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็ เพาะเนื้อเยื่อ ก็มีนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชม ที่เพาะเนื้อเยื่อด้วยนะครับเทียบเคียงกันแล้วอัตราการเจริญเติบโตก็ สูสีกันนะครับ ระหว่างเพาะเมล็ดกับเพาะเนื้อเยื่อนะครับ จากสภาพ การดูแลที่ว่าธรรมดาธรรมดา นะครับไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษอะไร นะครับเพียงแต่ว่า ก็มีน้ำที่ให้น้ำ 4-5 วันต่อครั้งนะครับเพราะว่าถ้าไม่ให้น้ำตายแน่ๆ นะครับไม่เหลือเพราะดินแถวนี้แห้งแล้งเหลือเกิน นี่ครับสภาพดินทั่วไปนะครับก็เป็นดิน ทรายดินลูกรัง นี่ก็เป็น แถบที่ ปลูกด้วยเนื้อเยื่อนะครับ ปลูกพร้อมกัน ปลูกวันเดียวกันสภาพเหมือนกันรดน้ำเหมือนกันดูแลเหมือนกันกับเพาะเมล็ดนะครับ ที่ เอาแคปซูลปัก ไว้ด้วยนี่ก็เป็นพวกเนื้อเยื่อนะครับ ครับนี่คือหลุมที่เราได้ขุดใช้มะโกกนะครับแล้วก็ เราก็ดัน ดินกบลงไปโดยสลับกับขี้งัวนะครับขี้งัวที่เรามาลง นะครับเรา สลับกันเป็นชั้นๆนะครับ แล้วถ่ายเห็นสภาพ ว่าเราทำยากขนาดไหนไม่ได้ละเอียดละออเลยนะครับใช้รถไถดันดินลงไป แล้วก็จะทิ้งเอาไว้นะครับเมื่อฝนตก เมื่อฝนตกแล้วก็ หญ้า ที่ดันลงไปเป็นปุ๋ย พร้อมกับขี้งัวย่อยสลายแล้วก็จะเอามาปลูกนะครับ บางหลุมก็ยังไม่เต็มนะครับก็ดันหญ้าลงไป ดันดินลงไปผสมนะครับ ครับนี่ขุยมะพร้าวที่มันไม่ได้ลงไปในหลุมนะครับมันก็จะ อยู่นอกเดี๋ยวก็ดันลงไปนะครับนี่คือหลุม นะครับ ก็ ไปทำปุ๋ยหมักในหลุมเลยนะครับมีขี้งัวมีเศษหญ้า นะครับ มันใช้รถดันเอานะครับ จะไปถ่ายดูหลุมที่ ยังไม่ได้ดันกบนะครับ สภาพทั่วไปก็รกนะครับ นี่ก็ดันหญ้าลงไปก่อนนะครับ ดันหญ้าลงไปแล้วก็ ขี้งัวลงไปนะครับแล้วก็ดินลงไปสลับกันเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ดันดินลงไป ครับ ตอนนี้หน้าแล้งนะครับฝนไม่ลง นี่ครับหลุมที่ขุดนะครับ เราดันดินลงไปชั้นหนึ่งแล้ว ใช้ขุยมะพร้าวรองก้นหลุมแล้ว แล้วก็ ชั้นที่สามก็เป็นขี้งัว นะครับขี้งัว แล้วก็เดี๋ยวก็ดันดินลงไป นะครับ เดี๋ยวพามาดูหลุมนะครับ ที่เราใส่ขี้งัวไว้ นะครับนี่ครับ หลุมที่เราขุดแล้วก็ใส่ขี้งัวเดี๋ยวเราก็จะดันดินกบ นะครับอาจจะใช้คนช่วย สับหน่อยให้มัน ผสมผสานกัน ก็เดี๋ยวจะบอกครับมีปัญหาอย่างไรจะทำแบบนี้ ทำแบบชุ่ยเกินไปมีปัญหาอย่างไร นะครับ นี่ก็ขุดไว้ตั้งแต่เมื่อปลายฝน พอดีต้นพันธุ์ไม่พอก็เลย กะว่าจะมาปลูกต้นฝนนี่ครับ นะครับหลุมนี้ก็ เตรียมดันดินลงไปแล้วนะครับ เราใส่ขี้งัวลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็ดันผสมกันนะครับ ใช้คน นี่ครับนี่อีกหลุมหนึ่ง นี่ครับ คือการเตรียมหลุมนะครับใช้แมคโครน้อย แมคโครตัวเล็กๆนะครับขุดก็ประมาณหลุมละ25 บาทนะครับเป็นระยะทางสวนอินทผลัมนาคบุตรก็ขุดระยะประมาณ6 เมตรนะครับ6 เมตร เมื่อใส่ขี้งัวไปแล้ว เป็นชั้นที่3นะครับชั้นแรกก็ใส่เปลือกมะพร้าว แล้วก็ดันดินลงไปหน่อยนึงก่อน แล้วก็ตามด้วยขี้งัว เป็นชั้นที่3แล้วก็ดันดินใส่ไปเป็นชั้นที่4แล้วก็จะมีครึ่งขี้ ถ้าหลุมยังไม่เต็มก็มีขี้งัวนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยหมักนะครับใส่ข้างหน้า อีกทีหนึ่งก่อนที่จะปลูกนะครับเราก็รอให้ขี้งัว วัชพืชในหลุมนั้นย่อยสลาย คลายความร้อน ก่อนนะครับถ้าปลูกไปเลยก็เดี๋ยวอาจจะตายนะครับก็ปล่อยให้ฝนตกซะหน่อย ฝนตกแล้วก็แหวกตรงกลางหลุมปลูกนะครับ ครับนี่เป็นแถวของ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ซึ่งทางสวนก็มีความพอใจนะครับ หลังจากปลูก ลงดินไปได้6 เดือนนะครับ ปลูกไปประมาณ400 กว่าต้นนะครับ ก็ตายประมาณ 40-50 ต้นก็ 10% ส่วน เนื้อเยื่อนะครับ50 ต้นก็ตายไป5 ต้น ก็ถือว่าการตายสูสีกัน จากการไม่ได้ดูแลที่เราได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่า เราดูแลน้อยนะครับ นี่เราจะมา วิเคราะห์กันว่าสำหรับ ท่านที่สนใจจะปลูกจาก เมล็ดหรือปลูกจากเนื้อเยื่อดีนะครับดีทั้งสองอย่างแหละครับ สำหรับท่านที่มีความพร้อมนะครับ ในเรื่องเงินทุนนะครับต้นละ1,000 1,000 กว่าบาท ก็ใช้เนื้อเยื่อนะครับ ส่วนมากจะใช้ตอนนี้ก็จะมีพันธุ์บาฮีที่ สนใจปลูกกันเยอะนะครับ นี่เป็นต้นเมล็ดนะครับ แถวนี้เป็นเมล็ด แถวนี้เป็นเนื้อเยื่อนะครับ ก็ โตไล่เลี่ยกันนะครับ นั่นแถวนี้เป็น เนื้อเยื่อนะครับ ปลูกจากสภาพเหมือนเหมือนกัน นะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ โดยไม่มีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ ดูแลเท่าๆกัน อันนี้ก็เป็นเมล็ดนะครับ ต้นนี้ก็ตายนะครับ รอฝนลงมาก็จะมา ซ่อมใหม่นะครับนี่ เนื้อเยื่อนะครับแถวนี้เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อก็มีที่ปลูกไปก็มีชิชิ มี บาฮีนะครับ สำหรับเมล็ดก็หลากหลายหน่อยมีเยอะนะครับและหลายพัน อย่างที่นำเรียนว่า ปลูกเมล็ดหรือว่าเนื้อเยื่อ แล้วแต่ ผู้ปลูกนะครับแล้วแต่เจ้าของสวน จะคิดว่า จะปลูกแบบไหนดีนะครับ ต้นนี้เมล็ดนะครับ ทางสวนอินทผลัมนาคะบุตรก็จะ วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ การปลูกจากเมล็ดก็มีการเสี่ยงนะครับว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย การกลายพันธุ์ ถ้าเป็นตัวเมีย ก็ดีไปถ้าเป็นตัวผู้มากๆก็ต้องขุดทิ้งปลูกซ่อมใหม่ นะครับ แต่แน่นอนก็คือว่าเรา ได้ต้นพันธุ์ที่ถูกนะครับถ้าเราซื้อ ผมคิดว่า ถ้าเราหาสามารถซื้อได้ในต้นที่ไม่ถึง100 บาทประมาณ50 บาท60 บาทเนี่ย แล้วเรานำมาปลูกด้วยเมล็ดมันก็จะเป็นการลดต้นทุน ในการปลูก แล้วก็เสี่ยงมาหน่อยกับ การกลายเป็นตัวผู้ตัวเมีย ในเรื่องของการกลายพันธุ์นะครับ ผมคิดว่าไม่น่าหนักใจ เพราะว่าเท่าที่อินทผลัม อยู่ได้ในโลกเรานี้เป็นเวลา 2-3 พันปีมาแล้วเนี่ย ถ้ามันกลายมันก็ คงจะ ไม่มีอินทผลัมอร่อยอร่อยให้เราได้ชิมทุกวันนี้เพราะว่า จากการที่เรามาใช้เนื้อเยื่อปลูกก็คงจะมีมา ไม่กี่ปีเนี้ยนะครับ 5-6 ปีมานี้เอง สมัยก่อนก็มาจากการเพาะเมล็ดแล้วครับ จะ ดีหน่อยก็คือการแยกหน่อ นะครับ ฉะนั้นการกลายพันธุ์คิดว่ามันไม่ใช่ ปัญหาใหญ่นัก เขาอาจจะบอกว่าการกลายพันธุ์เสมอตัวดีหรือก็เลวลงมี3อย่างนะครับเสมอตัว หรือว่าดีขึ้น หรือว่าเลวกว่าต้นพ่อต้นแม่ เรามาดูว่าอย่างมะม่วงนะครับที่เราปลูก จากเมล็ดเพาะเมล็ดก็ปลูกกันไป ก็ไม่เห็น ว่ามะม่วงแก้วจะกลายเป็นมะม่วงกระล่อนสักที ปลูกไงก็เป็นมะม่วงแก้วอยู่นั่นน่ะ ปลูกมะม่วงทองดำ หรือว่าพิมเสนมันก็ยังคงรักษา ต้นพันธุ์มันก็เป็นทองดำ เป็นพิมเสนอาจจะรสชาติเปลี่ยนเพี้ยนไปนิดหน่อยก็แล้วแต่การดูแลบำรุงรักษา นะครับแม้แต่การขยายพันธุ์ด้วยการทาบกิ่ง ก็ยังเพี้ยนอย่างมะขามหวานแถวเพชรบูรณ์เนี่ย ทาบกิ่งจากต้นหวาน มาปลูกก็ยังเปรี้ยว มันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติของมัน สำหรับอินทผลัมผมคิดว่าการกลายพันธุ์นั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะครับแต่การเป็นตัวผู้ตัวเมียนั้นปัญหาใหญ่ ถ้ามันได้ตัวผู้มากก็ต้องเอาออกเพราะว่าตัวผู้ไม่ได้ให้ผลผลิต ได้แต่นำเกสรไปผสมกับ ต้นตัวเมียให้มันเกิดลูก ฉะนั้นชาวสวนอินทผลัมเนี่ยก็จะ อยากได้เพศเมีย นะครับ แต่สำหรับ ท่านที่มีทุนทรัพย์น้อย ก็แนะนำครับ ก็ปลูกเม็ด จะซื้อ พันธุ์จากแหล่งที่เชื่อถือได้ อย่าซื้อแพงนะครับเพราะว่าการเพาะเมล็ดก็เพาะไม่ยากนะครับเม็ดก็มีขาย เม็ดละ5 บาท 10 บาทนะครับแล้วแต่สายพันธุ์ก็มีสายพันธุ์ให้เลือกเยอะแยะ เพราะ 5-6 เดือนก็สามารถที่จะลงดินได้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ มีสตุ้งสตังพอที่จะซื้อต้นพันธุ์จากการเพาะเนื้อเยื่อต้นละประมาณ 1,000 บาทหรือ1,000 บาทเศษ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเรารู้แน่ว่าเป็นเพศเมียปลูกไปกี่ต้นก็รู้ว่าเป็นเพศเมีย นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเอา เกสรตัวผู้มาไอ้ต้นตัวผู้มาปลูกนะครับต้นละต้อง1,000 กว่าบาท 1,800 ก็เอาพวก จากเพาะเมล็ดปลูกไปด้วยนะครับ มันต้องมีตัวผู้ตัวเมียอยู่แล้วถ้าเป็นตัวผู้เราก็เอาเกสร จากต้นที่เราเพาะเมล็ดปลูกเนี่ยมาผสมกับต้นเนื้อเยื่อ จะเป็นพันธุ์อะไรก็ผสมกันได้หมดแล้วครับ มันก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้แต่สำหรับท่านที่จะขยายพันธุ์ หรือว่าเป็นนักพัฒนาพันธุ์นะครับเราก็ต้องคัด เกสรตัวผู้มาจากพันธุ์ไหนพันธุ์ไหน นั่นคือการที่จะขยายพันธุ์ต่อไปหรือว่า สร้างพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะกำหนดว่าจะใช้ ต้นตัวเมีย เป็นพันธุ์อะไรต้นตัวผู้เป็นพันธุ์อะไร นั่นก็คือการที่จะพัฒนาสายพันธุ์ต่อไป ในอนาคตนะครับ แต่สำหรับท่านที่ปลูกเพื่อหวังผลทั่วๆไป นะครับใช้พันธุ์อะไรก็ได้นะครับผสมกัน นะครับมันก็จะให้ลูก เพราะว่าลักษณะลูก ก็ออกจากแม่อยู่แล้วการกลายพันธุ์ก็กลายไม่มากนะครับไม่ต้องไปตกใจ ว่าปลูกแล้ว พันธุ์บาฮีปลูกแล้วจะไม่สามารถกินได้ฝาดอย่างนี้ ไม่มีแน่นอนครับ ถ้า จะกินไม่ได้ ป่านนี้ก็คงไม่มีอินทผลัมกินแล้ว เพราะมันกลายมาต่อนักต่อนักแล้ว หลายพันปีมาแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องการกลายพันธุ์มันอาจจะกลายดีด้วยหรือว่าเสมอตัว หรืออาจจะรสชาติเพี้ยนไปเล็กน้อย นั่นคือธรรมชาติของมัน แล้วมันก็อยู่ที่การที่เราดูแลด้วยนะครับ ถึงยังไงเมื่อแก่แล้วแห้งแล้วก็หวานหมดแล้วครับอินทผลัมนะครับ ก็อยากที่จะให้ พวกเราได้คิดนะครับที่จะลองปลูกใหม่นะครับถ้ามี ทุนทรัพย์พอสมควร ก็แนะนำให้ปลูก ด้วยเนื้อเยื่อได้ต้นตัวเมียแน่นอนนะครับ แล้วก็ เอาต้น จากการเพาะเมล็ดปลูกผสมกันไปด้วยเพื่อจะได้เกสรตัวผู้มาผสม นะครับ ถ้ามีสตางค์น้อยนะครับก็หาซื้อ จากการ เพาะเมล็ดนะครับ มีคนถามเข้ามาเรื่อยๆครับว่าทางสวน ครับก็มีผู้ถามกันมามากว่า มีต้นพันธุ์จำหน่ายไหม นะครับทางสวนอินทผลัมนาคบุตร ก็พอมีจะ แบ่งปันกันได้นะครับ ต้นขนาด 4-5 เดือนนะครับใบเลี้ยง3ใบ4ใบนะ ก็จำหน่ายต้นละ50 บาท ถือว่าแบ่ง กันไปปลูกนะครับ โดยทางสวนคิดว่าต้นละ50 บาท ก็พอที่จะ แบ่งจำหน่ายกันได้นะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่มีทุนน้อย ขี้เกียจไปเพาะเม็ดเองนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับโทรศัพท์มา สอบถามกันได้นะครับ 0818868444 นะครับ สวนอินทผลัมนาคบุตรนะครับ ก็เพาะไว้เพื่อที่จะ แบ่งปันให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับ มีหลายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันส่งเสริม ช่วยกันลดต้นทุนนะครับ จำหน่ายในราคาย่อมเยา แบบ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ก็ต้นขนาดนี้ครับที่จำหน่าย ที่ทางสวนเราไปลงดินก็ต้นขนาดนี้ครับ6 เดือน ก็ เจริญเติบโตดี นะครับ